ที่เห็นนี้คือ พระพุทธรูปสี่ทิศ ที่อยู่รอบโบสถ์วัดประยงค์กิตติวนารามที่เห็นนี้คือพระกัสสปะพุทธเจ้า นะ เป็นพระกัสสปะพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่แล้วนี่เอง เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่แล้วเนี่ยพระพุทธกัสสปะ พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระพุทธกัสสปะ องค์ด้านหลังที่เห็นไกลๆนู่น ก็คือพระกกุสันทะ คือพระพุทธเจ้าองค์องค์ที่หนึ่งในกัปนี้พระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งในกัปนี้ นั่นนะ อยู่ด้านหลัง ด้านหลังของโบสถ์อยู่ด้านขวาด้านหลัง เป็นพระกกุสันทะสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้านหน้าเป็นพระกัสสปะ มีทั้งสี่ทิศเดี๋ยวอีกสององค์ก็เป็นพระโกนาคมนะกับพระพุทธโคดม ด้านหน้าของอุโบสถวัดประยงค์กิตติวนารามอันนี้ยังทำไม่เสร็จกำลังทาสีอยู่ นะแต่ดีนะว่าเรามาคนน้อยก็ถ่ายได้สะดวกหน่อยคนไม่เยอะ เนี่ยให้ดูช้างเอราวัณอีกรอบหนึ่ง ช้างเอราวัณสีทองเหลืองอร่ามสวย พระอินทร์ทรงช้างนะ